สวัสดีค่ะ ธัญญ่านะคะ วันนี้ค่ะ ธัญญ่าจะมาจับฉลากแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าธัญญ่าก็ว่าจะจับมาตั้ง 2-3-4 อาทิตย์แล้วเนาะ แล้วทีนี้ไลฟ์สดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าธัญญ่ายังไม่มี subscribe พอที่จะไลฟ์สดนะคะ แต่วันนี้มีแค่ 6 คนที่เขียนคำว่าร่วมเล่นเกมด้วยนะคะ นี่ธัญญ่าเขียนชื่อไว้ให้แล้วนะ ชื่อใคร ชื่อใครมั่งจะมีหมายเลขนะคะ แล้วทีนี้ธัญญ่าก็เขียนหมายเลขลงในกระดาษนี่หมายเลข1นะ หมายเลข1ธัญญ่าก็จะพับ ก็ใส่กล่องนี้นะคะ หมายเลข2ชื่อใครมีหมายเลขอะไร ให้จำเอานะคะ <laughs> ว่าบางคนชื่อยาวมากทีนี้ก็ธัญญ่าก็เลยคิดว่าเขียนหมายเลขน่าจะง่ายกว่า นี่หมายเลข3นะคะ หมายเลข4ค่ะ เห็นกันไหม หมายเลข5หมายเลข6อยู่ในนี้แล้วนะคะ จะมี3รางวัลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวธัญญ่าจะจับหมายเลข รางวัลที่3ก่อน แล้วค่อยไปรางวัลที่2แล้วก็มารางวัลที่1นะคะ เดี๋ยวรางวัลที่3ใครจะได้ นี่นะคะ ธัญญ่ามองไม่เห็นนะ รางวัลที่3นะคะ หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข1นะคะ ของใครเอ่ย หมายเลข1เดี๋ยวธัญญ่าจะเขียนลงในกระดาษนะคะ ว่าใครได้รางวัลอะไร หมายเลข1รางวัลที่3คนต่อไป รางวัลที่2 หมายเลข3ได้รางวัลที่2นะคะ ของใครเอ่ย หมายเลข3ได้รางวัลที่2มารางวัลที่1กันแล้วนะคะ หมายเลข2ค่ะ <laughs> ได้รางวัลที่1นะคะ มี3คนที่ได้นะคะอีก3คนธัญญาก็เสียใจด้วยนะคะ รางวัลที่3นี่นะคะ หมายเลข1คือ ณัฐยา พินวิหาใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนคะ ช่วยตอบด้วยนะคะว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเดี๋ยวจะให้แม่จัดการจัดส่งไปให้นะคะ แล้วก็ รางวัลที่2โรซี่มีนานะคะได้รางวัลที่2คอมเมนต์บอกธัญญาด้วยนะคะว่าอยู่จังหวัดไหน อยู่ที่เมืองไทยหรือว่าประเทศอะไร บอกธัญญาด้วยนะคะแล้วก็ รางวัลที่1คือได้ชุดนะคะ รางวัลที่1คือ คุณ จริงใจ จริงใจนะคะได้รางวัลที่1ค่ะ แล้วก็อีก3ท่านนะคะธัญญาก็เสียใจด้วยนะคะ เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวธัญญาจะมาทำให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่จัดส่งให้เหมือนเดิม <laughs> ค่ะก็ได้ร่วมสนุกกันนิดหน่อยนะคะ ธัญญาก็ไม่มีอะไรมากเนาะ นี่ชุดนี้สวยนะคะ หนาอยู่นิดนึงแต่มัน ผ้าเย็นอะ โอเคค่ะ นี่ก็รางวัลที่3นะคะแล้วก็นี่รางวัลที่1ค่ะ ค่ะวันนี้ธัญญาก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ